ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของดวงดาว จารุจินดา EP2 พ.ศ. 2542 เพลงพราย รับบทคงคา ข้ามสีทันดร รับบทสกาว พ่อตอนความฝันอันสูงสุด รับบทแม่ของเมธิศ พ.ศ. 2543 กว่าจะรู้เดียงสา รับบทแม่ทิพย์ พันท้ายนรสิงห์ รับบทนางแสง พ.ศ. 2544 ดั่งสวรรค์สาป รับบทมาลัย อตีตา รับบทปานทิพย์ มัจจุราชสีน้ำผึ้ง รับบทเปรม ดาวหลงฟ้าภูผาสีเงิน รับบทอมราภาชินี ฉันชื่อไสลา รับบทวงทอง มายา รับบทอินทนิล สัจจามาศ พ.ศ. 2545 พลอยล้อมเพชร รับบทรำไพ รุ่งทิพย์ รับบทพเยาว์ สาวน้อยในตะเกียงแก้ว รับบทแม่มดทาฮิรา พ.ศ. 2546 มือปืนพ่อลูกติด รับบทแวววรรณ ณ หน้าทอง รับบทมณี โซ่เสน่หา รับบทลิ้นจี่ แก้วตาหวานใจ รับบท ดาวเรือง อัศวเรืองฤทธิ์ พ.ศ. 2547 สะใภ้ซ่าแม่ย่าเฮี้ยน รับบท พรทรัพย์ สิริรุ่งโรจน์ ฟ้าใหม่ รับบทกรมหลวงอภัยนุชิต หรือสมเด็จพระพันวัสสาใหญ่ สาวน้อยในตะเกียงแก้ว 2 แม่มดน้อยตัวป่วน รับบทแม่มดทาฮิรา ภูตพิศวาส รับบทมณี พ.ศ. 2548 บ้านร้อยดอกไม้ รับบทกมลาศ เชิญอิสราชัย หรือคุณใหญ่ วีรบุรุษกองขยะ รับบทอัมพร สาวใช้คนใหม่ รับบทแม่ปุ้ย มนต์รักลูกทุ่ง รับบทแม่คอน ประทีปแห่งแผ่นดินตอนใครมาซื้อที่ รับบทแม่พวง พ.ศ. 2549 แก่นกะลา รับบทคุณนายปานวาด ด้วยแรงแห่งรัก รับบทรพี หลงเงาจันทร์ รับบททิพอาภา ละครพิเศษเนื่องในวันพ่อตอน ยายหนูลูกพ่อ รับบทพิไล วัยอลเวง รับบทลำไย พ.ศ. 2550 ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ รับบททวดเพ็ง สุภาพบุรุษชาวดิน รับบทคุณหญิงสุดาวรรณ ดอกฟ้ายาใจ รับบทสายหยุด พ.ศ. 2551 นางทาส รับบทยายฟัก เธอคือชีวิต รับบทแขไข วัยชรา ธิดาวานร รับบทอรุณี คู่ป่วนอลวน รับบทนันทา พ.ศ. 2552 ล่องเรือหารัก รับบทชเอม ปอบผีฟ้า รับบทโสภี แม่หญิง รับบทป้าแก้ว วงเวียนหัวใจ รับบทคุณหญิงบุษบา พิมุขโยธการ สะใภ้ใจเด็ด รับบทคุณหญิงนวลสมร ธิดาวานรสอง รับบทอรุณี กุหลาบเหนือเมฆ รับบทคุณหญิงดาริกา พ.ศ. 2558 มนต์รักสายฟ้าแลบ รับบทคุณหญิงนวลแข แม่ศรีไพร รับบทละม้าย ลูกโขน รับบทแม่ดวงใจ คุณชายตำระเบิด รับบทคุณหญิงสายสมร